สอนลูกๆให้บวกลบเลขหลักสิบคล่อง เดี๋ยววันนี้ครูน้องจะมาสอนบวกลบเลขนะคะ เซตศูนย์ เลขสิบประกอบด้วยเลขหนึ่งและเลขศูนย์ ยี่สิบประกอบด้วยเลขสองและเลขศูนย์ สามสิบประกอบด้วยเลขสามและเลขศูนย์ สี่สิบประกอบด้วยเลขสี่และเลขศูนย์นะคะ ลองมาทำดูกันนะคะ อย่างเช่น ตัวอย่างคือ สิบเอ็ด บวก สิบเอ็ด บวก สิบเอ็ด ลองดูนะคะ สิบเอ็ด ประกอบด้วยเลขหนึ่งและเลขหนึ่ง บวก สิบเอ็ด ประกอบด้วยเลขหนึ่งและเลขหนึ่ง บวก สิบเอ็ด ประกอบด้วยเลขหนึ่งและเลขหนึ่ง คำตอบก็คือ สามสิบสาม ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ยี่สิบสอง บวก สิบเอ็ด บวก หนึ่ง ยี่สิบสอง ประกอบด้วยเลขสองและเลขสอง บวก สิบเอ็ด ประกอบด้วยเลขหนึ่งและเลขหนึ่ง บวก หนึ่ง ประกอบด้วยเลขหนึ่งค่ะ คำตอบก็คือ สี่สิบสาม นะคะ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายลองทำดูกันนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจทดลองเรียนฟรี ทักมาหาครูน้องที่เพจ ไอแมค จินตคณิตพิจิตรได้เลยนะคะ